ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆของนานานะคะ วันนี้สองตัวบนตรงโต๊ด สองตัวบนล่างนะคะ และตรงแล้วก็โต๊ดด้วยนะคะ ใครที่ขอมา ใครที่รออยู่มาแล้วนะคะ วันนี้รอบที่หกสิบเอ็ดนะคะ เราก็มาดูซิว่าในสิบรอบนี้มันจะเข้ากี่หางเนาะ ก็สูตรนี้ไม่ยากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาด ในการทำคลิปวิดีโอของนานานะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็มีอยู่ว่าใช้สองตัว หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบบนนะคะ ก็คือ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็มาบวกกับสองตัวล่าง โดยที่สองตัวล่างนั้นเอาบวกกันก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสอง บวกกับ สิบสาม หก บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสาม นะคะ อันนี้คือวงเล็บให้ดูแล้วเนาะ เผื่อใครเข้ามาดูไม่ทันหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหน เพราะว่านานาไม่ค่อยจะมีเวลาตอบ อ่า คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็มาบวกลบห้าแต้มนะคะ ด้านซ้ายนี่จะเป็นลบห้าแต้ม ด้านขวานี่จะเป็นบวกห้าแต้มเนาะ ลบห้าแต้มก็ลบทีละแต้มนะคะ จนครบห้าแต้ม บวกห้าแต้มก็บวกทีละแต้มจนครบห้าแต้มนะคะ ก็ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ นะคะ ก็นี่นะคะ ตามที่นานาแต้มสีไว้ให้เนี่ย เนี่ยนะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบรอบเข้าเจ็ดหางก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ค่าขนมนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้ตาม ข้างล่างคลิปนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูย้อนหลังได้ในเพลย์ลิสต์ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นานาด้วยนะคะ แล้วเรามาดูสูตรต่อไป รุดสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ อันนั้นคือเข้าสองเด้งสามเด้งเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ